นั่งไก่ข้อจันทน์ผู้ทายไก่ข้อจันทน์ผู้อ้าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเม,มื่อนี้มากินข้าวจำกันเด้อเอฟซีทอดซีนหมูพ่อแม่พี่น้องเศบแมาเลยกระปุกน,นะนั่นมันกันยันดิมาไปันยันยนะจะกินกระปุกปัดกล้วยก็มี กินเลยกินเลยบอกว่า,าการกินเลยนี่จะกินข้าวปุ่นกินเลยอุ่นนะ้ำข้าวปุ่มกินก่อนเด้อพัดก,ก็มี <S <S 2> <S 2> อะไรก็มีกินอัน,นี้ละเรานะ่ะเราชอบขอ้าวปุ่เราชอบเราชอบชอบมากมาก มันสอบน่อยๆได้สอบม,อกา,า,ม,มากๆตานมาเป็นพักกั่เย็นนี่แหละค่ะขุดกุ้เาแรงเด้อแม,ม,มพี่น้องกิน,นข้าวกินข้าวั้งคนเด้อพี่น้องเด้ออันี้จะกินข้าวปุ้นเลยเนี่ยข้าวปุ้น มาหักกปุ้นกินกะปุกกันเด้อ่กิน่อไ่อยกกตเจ๊กระปุกกินโตะหากมันดิคนได้กระปุก้งานสุดายได้เลยกินกาโตกเม้าวานี่เขาหัวหนึ่งคน กระปุกให้แฟนซ้อมดนตรนบ่นนะูเาเป็นคิันะ้ไปมาเนึงออมาจมจม,มาจะมันออเดอร์พิา่าหัดมา้ิงก่อนนี่พิชาัวนี้ เอากินกินเนันจะตัหาะีต้นฮนองกินพักนี่แล้วซักจะมีลายอันอยู่แต่เอาน้ยหนึ่งมากินเราจะกินลายายไม่ดี กระดัก็มีสีอันอครกินกเพ็ดแปนกรีมนะเป็ครอก็มีจะถอดเบิรบนน้ามันนะบอกเนาะให้ไปถอดเบิตเน้ำมันตุกใหญ่ อุ่นกอน้อนอุ่นตีนก้อนอ้โดเดินเด็กเบาๆนะตีนไก่ได้พี่น้องบว่าตีนบไก่เาา <c oughs> บาๆเบาๆเบาหนึตีนไก่เบาๆเบายไงตีนไก่ต้มสข้าวปุ้นน้ำกระปุ้นตีนไก่เออค่ะยังเข้าวองกันเทผาไก่วันได้กินค่ะกินข้าวปุ้นก่อนดลนะ้วเดี๋ยพักกันเลย นี่ข้าวปุ่นกินนี่ก็พอนะฉันอยากกินทอดฉิก็ทอดกินแต่จะแฉบเพาพี่น้องทอดฉิ้ชามฉันทอด้ามแฉอยูตะวันอื่นสีหยาบได้ดันยัยอยากซื้อมาทอดผอนมากกินต่มันๆนะคนนะ อะไรก็กินไล่ไม่เป็นไรแต่เราอยากอะไรแล้วก็กินไล่ไม่ว่ากาันคุณอยากอะไรก็กินไล่แต่อย่ากินเยอะดีเพราะว่าร่างกายเราไม่ดีเราต้องกินเยอะดีไม่ดีก็ทํางานทุกวันทํไมแต่ทไมถึงกินทุกวันอนรายเนาะการดูการกินเท่าแก่มากแล้วพ่อแม่เป็นเนาะไม่รู้จะกินอะไรพี่น้อง กินชีนเบิ้ดงวแล้วก็หมูเบิ้ดหมูแล้วก็ปลาเบิ้ดปลาแล้วก็ไก่กินอะไรต่อเบออิ้ดไก่แล้วก็กินเช่นข้าวปุ้นด้วยข้าวเปียกเท่านั้นขัวมีผัดไทยผัดเธอกินแล้วก็แค่นั้นลหะเจ็ดวันต่อเจ็ดวันต่ออาทิตย์มันต้องหมุนการกินหมุนไปหมุนมา มุนไปมุนมาเจอซีนนี่เหมือนเดิมห <c oughs> มุนไปมุนมาเจอปลาเหมือนเดิม <c oughs> ไม่ไม่จะไปดูว่าจะทําอะไรก็กินผักนอกจากกินได้ก็ร่างกายไม่แข็งแรงเหนื่อยกินได้แต่แต่ไปเยอะผักกันกินนิดๆหน่อยหน่อยไล่กินเยอะนี่ไม่ได้ก <c oughs> ินกินแซ่ <c oughs> อร่อยซีนนี่ <c oughs> อิ่มนานกินปลาก,ก็อิ่มนานกินผักนี่ไม่อิ่มนานนะพอเราทํางาน แลใส่แรงงานเยอะมันก็ได้กินผักไปทํางานไม่ได้มดเดียวมันก็อ่อนแรงแะ่ะเลือดร่างกายแล้วก็อ่อนแรงหมดเลยไอตัวอ่าเป็นพยายนนี่อะไรก็ลําบากพี่นอ้องบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีด่านกายกเลยบางวันก็อ่อน,น,น<ล>อนนนอก ไม่รู้ว่าจะทํำยังไงคันมาพักผ่อนอยู่เรื่อยๆอันสองสามวันก็ไม่เป็นอะไรพี่นอ้องม้าทํางานเน่ะน้อยมุดหนึ่งอันเดี๋ยวก็เป็นอย่างงน้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันนี้เป็นอาทิตย์ชองอาทิตย์ก็ไม่เป็นอะไรไม่เข้าก็ไม่ไม่ค่อยได้กินได้ทานอะไรก็ไม่เป็นอะไรปัจจุบังงนนี้กินอยู่สามขาบสี่ข้าวเนี้เป็นเดียเห็นโบอีแม็กกันนะมันที่ไรลิซ่าบอกมันอะาไมา่ ร้านอาหารกับไมไ่เป็ยนอย่างมันเอาค้านให้กับไม่แปลี่านมันเจริงเถอะแคช้ายร์ใช่ไหใช่นี่ดาวเทาคนลมันเลยเป็นรอบบึงอันนี้ก็สิอ,ออกแค่ร้านอาหารเหมือนก่รนนะละที่ไม่อยากทำละงานนี่พระว่าร่างกายไม่ไม่ดีงานก็ไม่ได้หนักหรอกแต่ทำไมไม่จังเป็นอย่างโน้แต่เป็นอย่างนี้เนาะทำก็ไม่ได้หนักหรอกเบาเบาอยู่งานก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสต่ละ แต่ทำไมมันด้านกายไม่ดีอย,ยู่มันเพ่มตบบหมอบอ่จะทำงานชวนตัวมันคือจีเวลาพักผ่อนก็จะมีเยอะสบสบาย,น,บายนิ่ๆนหน่นนนอจะทำมึงจัดปีสองปีเป็นยังไงทำไม่ได้ก็จะออกจะทำทำร้านอาหารนี่ททำดีทำดีแล้วก็ออกมา ขัไใ้แนไใ้ตามแน็จะอยู่รมมาแรกก็จะจะจะหยุดแค่นั้นทาห,บหา,า,นนา,าบเจิจ้น่เปลี่ยนะนะจกร่างกายของเาบอานะเนนะงจะกงทางน้อเห็ั้านเนี่ยเ้าบอม,มีเวลาดีแต่นี่นรา่างกายเขา เหตุนะเหตเหยุที่ว้าเหตาดไดีพวกไหนะเฮ้ดพวกเหตุจะเอรนุัวธ์วกไม่เหตเหแต่มันกิดุนนัดตอนกันต่ว่ามจะไนขยันท่องเทเปยนเตียมยอ่ะกดหนยมันจยุติัญา บน้ำมันเฉนหมดเซนหมดบ่ได้ต้มเนอีกเบื่อนากินอีก่นัต้มอีกเน้ำตาลใส่นิดนน่อยกเคยแบบน่หนานเพีร้ายเดียวอาแเใส่บ่อ่เส่เอาปใส่บนาเนาะ <g ül> มึงแมนเพลย์เอดแหละอันนี้อ,อ,อ่ะสิแค่มึงก็ไปไลนทางในด้วยเจ็บแต่มึงหนาบางครั้งก็ใช้กีนาทีนะ่ะสิบแล้วเลยสิบนทีไปกินก้าปุ่นน้ำกันนะพี่นอ้องเออสบายดีสบายดีพี่น้อง นางโคชนะนนื่อก้นีนโมเมนตว่าถ้าได้กินอันนี้ก็กด้สิกระปุปกพี่น้องกินกระปุกอืกินกับข้าโอ้โห่กินกับข่าวรอกินแต่กระปุกเนี่ยนะเออหนังนน่อยว่าน้อยว่าไหมน้อยเลยน้ามน้อยนอยน้อย,อยกกินกระปุกนนี่ก,กินในรดมือ <c oughs> กันไปรเรื่อยน,นั้น จากประชุมประยังด้ว um. no. no. no ่าเห็นผ้าดอกพ้าดีกกินแต่กระปุกไม่ได้กินแย่สิไม่ประทุษกินดอกเพราะว่าไม่ได้มากินปลานันจีนหนักหน่อยเอาหนักนีดก่อนหนักเบาเยอะกินหน้ากินในกินอะไรก็ได้ น้ำบ๊อกฮะบ๊อกเต็มเลยเต็เลก็มีเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นเดี๋ยวว่ากินนันขนมจีนตีนไก่เข่าไก่ปลาเมื่อไก่ได้ปลาชาลี กินแต่เมื่อวานนี่นะก็ต้มมันได้แล้วก็ได้มากินอีกเลยนำข้าปุ่นกับเอดไว้เตอร์มะก่อนนี่ก็ไว้ตู้เย็นแบต้มห่อนึงต้มห่อนึงนะมันได้ยังได้เนี่ก็ได้เต็มถ้วยกินเบิดเดือโฟกันบกริกพริกใหญ่ลิขานาไปนิ่มเห็ดเนาะตะคุชเดจะดคุชมันก็ กินพักก่อนเด้อมีห่กเมทเยเนอยู่ยมืงนอกอีกเวียหนาเดียวด้วยการมากกับพักก้อน จะบอกกระถือเพ่อเขาก็จะมาจะข้างมันเสาร์วันทิต์กัไปหาลิ่นาเที่ยวพุทธนาู่บ้านเขาหลายเรียกพวกเนาะก็ร้ายเปนห้าเงินเก่งเป็นหาเงินมาเก่งกับร้ายหา้างเงินดู่เอา ตแต่วันจูเพิ่งนอกเข็หมดแล้วจะเครือตเอ็ดทุกมือพ่อแม่พป่น้องตลอดตาย,นนาตตายจนเท่าคนละวอลซันซะที่ไทยคนยังได้พักคอนเด้เจาะกันพะักคอนเนี่ยที่โดนเติบได้เนาะมันอ,ามาอยู่หลัดเนะี่ยเนาะ ส้าห้าปีลเ,เลยพนะ่อแม่ไปนอะมันตังรัดตังฐานอยู่เนี่ไปหลายรัดอยู่ทำงานอยู่นำเงินว่าสันซักเงินดีก็อยู่งานโบนดีก็ไปต่อมันเมืองน้อยมันเป็นงานยังงานเมืองน้อยมเมืองเล็กน้อยนึงนี่แต่เมืองใหญ่ก็บ่หมักอยู่หรอกไล่หมหลายช่องจำพันหาพันคนคนบนับนานี่ประมาณนั้นน่ะ บันเปนอย่างันมันพอ,อยู่ไร่พอกลุ่มทั้งมาดับมาด้วยกับพอที่แค่ได้โอ้สังสรกเบียวจะาของอ,อยู่บนเดื่นเมืองใหญ่มันประกุมเบียวเมืองใหญ่โตโซค่าเฮือนกับแพงแม่พ่อแม่พี่น,อน้องเดือนหนึ่งเป็นพันสองพันก็มีนะ <c oughs> แต่ว่าสมวงแพงสมวงแพงค่าเศร้าเฮือนกับแพงอีกได้แต่คองซีบมันนะได้แต่ค่าคองซีบ เศรดินคือเสียแทคกดินคือกันบางบอนก็นเป็นสิบพันก็มีได้ปีหนึ่ง 10, 000, 5, 000. สิบพันห้าพันทีกเน้านนีเพันปีหนึ่งคาเทคอีกตเอาสบวงหน่อยไ,ไปอยู่บ่ได้หรอกผวมีความหูพวกเทศกาเขาอยู่เมืองใหญ่พวกเขามีสกิลว่าจันสะ คงเขาแพงอยู่แต่เขาเงินกับบุลลัยขึ้นเขาจะมาคิดเฉลี่ยใส่กบคือกานเนาะมาไล่ใส่ใจ่ายกันเนาะกวกซิมหาเลยโอ้ยขอบมุขอบใจพี่น้องจ้่ติดตากดไลค์กดแชร์ มากอยู่เมืองน้อยเหมยอนเมืองใหญ่คือเพืาอจะไ้กิเกติ้งกิเงงไปหอบเติบบหมัดเมืองน้อยก็ไหนเด่นจะจัดไปหาหน้าที่ค่เป็นตึกเป็นตึกกั้งสบายเนาะหาปูหาปลาเก็บแผ่นมาหาพวกไหนเป็น้องไร้ปลานะอ่ะขอบใจพี่ก่อนเคยอยู่เมืองใหญ่นะบ่มัดเคยอยู่ใกล้หูรถหลายพวก โอเคพี่น,อน้องอยู่ดีมีแห้งกินกระปุกน้นำแกงกระป๋อท่านเมื่อเราไปกินเมืองลังอยู่ดีมีแห้งเบื่อจุกหูจุกคอนะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขอพายแล้วพี่น้องนึกขอโทษขอพายพิดใจขอโทษพี่น้องปวดหานยม่าพลาดมาหานยมาเบียดแล้วพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเบื่อจุกหูจุกคนนอนดับพันดีไปไหนมีเงินมีข้ามินอย่างอยู่ดีมีแห้งเบื่อจุกหูจุกคนสุขภาพ,พแข็งแรงด้วพี่น้องเด้อสวัสดีการบึงกันในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลด์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง ชองตูวนี้นางกามักก็มักอยู่กับมื่อนี่เนี่ยโอเคไปไปดี